ดีค่ะ พ้อกันยามเที่ยงกับช่องยายมง มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูง่ายๆค่ะ ตำบักแตง กับทอดปลาขี้โกปลาทูค่ะพี่น้อง วัตถุดิบที่เตรียมไว้ก็มี มีบักแตงสับแล้วเรียบร้อยค่ะ มีปลาทอด ปลาขี้โก ปลาทูทอดค่ะ ผักสลัด ตำใส่บักนาว บักเขือเทศ พริกค่ะ น้ำปลาร้านัวๆค่ะ พริกค่ะ กระเทียมกีบหนึ่ง
กินง่ายอยู่
มะเขือเทศ นาวค่ะ
ยายกินตำบักแตง
ตามด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านัวๆ น้ำปลา ผงชูรสค่ะ
พ่อพ่อ
น้ำตาลนิดเดียวค่ะ แตงที่สับไว้ลงไปเลยค่ะ
มันสิกินจ้ะ
เนื้อให้เข้ากันค่ะ ซีมค่ะ ชิมรส เติมน้ำปลาหน่อยเดียวค่ะ แซ่บคักละพี่น้อง ตำบักแตงแซ่บๆยามเที่ยงเด้อค่ะ กับทอดปลาแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ คลิปนี้ยายมงก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงนำแหน่เด้อ ฝากขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ